ครับ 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 นี่มันกำลังอัดคลิปลง YouTube วันนี้ เป็นอัดคลิปแคสเกม Minecraft นี่ บังโหลดแอปใหม่มาแล้ว คือถ้าลงคลิปเกมไม่ให้มีเสียงกัน
เห็นไหม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้น้องชายของผมเล่นนะครับ น้องชายชื่อว่ารอมฎอนนะครับ โอเค โอเค เนี่ย เชิญเลย เชิญเลย
เฮ้ย กำลัง เฮ้ยพี่ เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ นั่งก็นั่งดูน้องชายเล่นเกมไง เล่น เอาเล่นให้ชนะ
เฮ้ย นี่มันท่าทำไมมันนอนคว่ำอ่ะ แต่มันตีลังกาหมุนติ้วหน้าคว่ำ
มึงอย่าแรงมากดิ เดี๋ยว เกมมันกำลังโหลดอยู่นั่นเนอะ เดี๋ยว
เฮ้ย มันโหลดนานจังวะ
โหลดหมดกันนะ ตีบนที่นอนนี่
ขึ้นไปบนที่นอนนู้นดีกว่าครับพี่ มาตรงนี้มา มา มา ชิป เอ้ย นี่ข้าจะไปนิดหน่อย หมอนมีเลือดไหมเนี่ย
วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวไข่อันใหม่นะครับ เป็นไข่โกเลมนะครับผม บางคนยังไม่รู้นะ แต่มีบางคนรู้แล้ว <laughs> โอเค ร้อยมาครับ เข้าก่อน โอเค
เนี่ย แต่ว่าไมน์คราฟนี้มันจุด 1.20 จุด อ้าว
อ้าว
ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ไม่รู้ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเกม Minecraft บางทีมัน เวลามันโหลด มันเพิ่งโหลดมาใหม่น่ะ มันก็จะดีด มันก็จะดีดออก มันก็จะเตะออกเกมนะครับ ผมไม่รู้ทำไม ถ้าใครรู้สาเหตุแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เฮ้ย มันชอบดีดออกเหลือเกิน
อย่าพูดมากดิวะ ไอ้ เดี๋ยวโดนต่อยซะเลย
ขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับ เอามาครับ ก็มาครับ ก็มันก็จะเข้าแล้ว
เดี๋ยวเดินต่อย เดินต่อยหมาค่ำ หนึ่งจุดอะไรวะเนี่ย
1.19
อ้าว เพิ่งโหลดมาใหม่เหรอเพื่อน
ใช่
อ้าว มันเป็นแบบนี้อ่ะ นี่มันต้องใช้ตังค์ วิธีเอาตังค์มันเป็นแบบไหนอ่ะ
อันนี้ตัวละครปกตินะทุกคนสตีฟ
แต่ว่านี่
เป็นอันนี้ตัวละครใหม่ ถ้าใครรู้ชื่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ
มันคือโปนูบ โปนูบ
โปรนูบเหรอ
พี่ โปนูบ ใช่ใช่ใช่ เอาสตีฟไหม
ใช่เอาตัวละครคลาสสิกนี่แหละ
โอเค
นี่ไงโหมดที่พี่เล่นอยู่
ไม่ไม่ไม่ผมจะเอาหมดมีเลือดเพราะผมจะไปแบบนี้ ผมจะไปเอาชีวิตรอด100 วัน
เราต้องเอาชีวิตรอดให้ดีนะน้อง
โอเคโอเค ถ้าผมจะต้องหาเพชรให้เจอ
หาเพชรไม่เจอแต่มันคงไม่ง่ายไปหรอก
หาง่ายจะตายเพชรน่ะ
มันอยู่ในไบโอมมันอยู่ในเหมืองเหมืองนึงมันต้องหาเหมืองที่ไหนสักที่นึงแหละที่มีเหมืองที่ต้องมีที่มีเหมืองร้างนั้นหรือไม่ก็มีลาวา
ที่ มีลาวา ใช่ ที่มีลาวามันมีเพชรตอนนั้นผมหาเพชรเจอแล้วตอนนี้ผมเล่นหมดที่เอที
ครีเอทีฟหรือเปล่า
ใช่
โหมดครีเอทีฟ
ใช่เอ้ยนั่นรังผึ้ง
ไม่ใช่รังผึ้งเหรอตอไม้
อ๋อ เฮ้ยนี่ไงรังผึ้ง
ไม่ใช่
มันเห็นภาพด้วยไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองดูแล้วกัน
มันก็จะเสร็จแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วบุญ
ตื่นเต้นเนาะน้องชายมันตื่นเต้นแล้วครับท่านผู้ชม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอ้ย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 
น้ำลายย้อยเลย
อย่าตื่นเต้นจนเกินเหตุเลย
ตื่นเต้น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 
โอ้ย
ตื่นเต้น
โดนอัลลอฮ์ เกิดมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวไข่ของโกเลมด้วยนะเอ้า เกิดบน ที่ไหนเนี่ย
หิมะโอ้ย
ทุกคนครับผมมาเกิดที่หิมะได้ไงเนี่ย
วินมาวินมาเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ผมขอเสนอครับมีไข่มาใหม่ครับบางคนรู้แล้วแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ ว่า
หยุดพูดได้แล้วดิ
ไข่ที่มาใหม่เนี่ย
เดี๋ยวผม พูดเอง
โอเคโอเค
นี่ไง ไข่วอเดนไข่อะไร ไข่น้องกบ ไอ้ เป็นอะไรวะ ทำไมมันเป็นแบบนี้
ไหนไข่โกเลมอ่ะ
ไข่โกเลมผมจำได้
นั่นไม่ใช่และนี่ไงไข่โกเลมอยู่นี่
ใช่แต่ว่ามันมีไข่ ไม่มีไข่อื่นเลยเนาะ
มาเรามารีวิวกันเลยบางคนรู้แล้วแต่มีบางคนยังไม่รู้ทีนะครับผม
ตัวแรกเลยก็คือน้องอะไร น้องอะไรมันจะเป็นแบบนี้สามารถถือของได้ แบบนี้ นี่นะ แบบนี้นะ
อย่าเสกมาเยอะๆเดี๋ยวแมปมันแหลก
นี่ไงมันถือไข่ด้วยเองได้ด้วย
ต่อไปก็เป็นเจ้าวอร์เดน
วอร์เดนเดี๋ยวเอาไป spawn ไกลๆจากน้องอะไรเดี๋ยวมันทำน้องอะไร ที่เหลือเนี่ยน้ำแข็ง โอเควัวนี่ไง
เอาเดี๋ยว map map lag map lag โอเค เดี๋ยว golem นะนี่ไงไข่ golem golem เนี่ยมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับคือเวลามันโดนโจมตีอ่ะเนี่ยมันจะมีรอยร้าวนะครับผม
มันมีอยู่แล้ว
มันจะมีรอยร้าวนะครับผมนะ
มันมีอยู่แล้ว
อันนั้นมันเถาวัลย์ไม่ใช่เหรอ ทุกคนคิดว่าโกเลมหลายๆตัวกับวอร์เดนหนึ่งตัวเนี่ยทุกคนว่าใครชนะ หรือว่าสองตัว หรือถ้าเป็นโกเลมหลายๆตัวกับวอร์เดนสองตัวใครจะชนะนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ อย่าเอาเยอะๆเดี๋ยว map มัน lag ต่อไปเป็นไข่น้องกบแล้วก็อ้าวทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
เพราะมันอยู่ใน biome นี้
biome น้ำแข็ง
ใช่
แต่ถ้าไปอยู่ใน biome ธรรมดาลองบินไปที่ biome ธรรมดาดูสิ
ถ้าเกิดบนต้นไม้มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวว่า
บนต้นไม้นะมันก็ยังเป็นสีเขียว
แต่ว่าผมลองเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ดินนี้ดินนี้ตรงดินนี้อ้าว
อ้าวมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่
เฮ้ยไปดูโกเลมไปดูโกเลมก่อน
มันต้องไป โกเลมรอดไหม
โอ
โอ้น่าจะไม่รอดได้แหละ
้ เฮ้ยตายแล้วตัวนึงตายแล้วตัวนึง ไปอ้าวอ้าว
อ้าวชนะเฉย
เดี๋ยวขอเสกวอร์เดน3ตัว
สามตัวน่าจะไม่ไหวมันโกเลมมันอะ มาเสกโกเลมไม้เยอะๆเลย โอ้ยอย่าไปตีโกเลมสิ
มาจะช่วยฟันโกเลมจะช่วยฟัน มา
ไปช่วยฟันหรือว่าไปช่วยตีโกเลมกันแน่เนี่ย
ตี Warden มานี่ Warden มาอ้าว ขอพี่นี่เดี๋ยวขอดาบ Netherite ก่อนเลย
ดาบ Netherite
มา
Warden โอ้ยโกเลมก็จะตายแล้วก็จะตายแล้ว
โอ้โกเลมโกเลมมาอีกโกเลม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  มาเยอะๆมาเยอะๆมาเยอะๆ รวยโกเลมแล้วงานนี้
รวยโกเลม รวยโกเลมไม่ต้องไปเที่ยวหาเหล็กหรือไม่ต้องไปหาเหลือเหล็กมาเพิ่ม ใช้ไข่โกเลมเนี่ยแหละ เสียงมาเยอะๆเสียงมาเยอะ
ไอ้แมปค้างไปเลย
ๆย้าย map ค้าง map ค้างโทรศัพท์ระเบิด เอากู Warden ตายแล้วหนึ่งตัว เอาสองตัวแล้ว เอาทำไมโกเลมค้าง อ๋อ เฮ้ยอย่าไปเสกมาเยอะ อย่าไปเสกมาเยอะๆดิ
Warden สี่ตัวเลย
ไม่ใช่สี่ตัวนี่สามตัวเท่าเดิม
สี่
นี่ไง นี่ไงสี่สี่นี่ไงสี่โอ้โหฮะ โอ้โหโห
หก
หกไม่รู้กี่ตัวก็ได้แต่นับไม่ถูกแล้วอ่ะ
มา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 
มาเยอะๆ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 โอ้โหรวยโกเลมแล้วทีนี้ โอ้โหโหโหน้องๆที่ว่า map ค้างไหม
map ค้างในตอนนี้ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วบ่อยู่
ไปดีกว่าน้องน้องชายผมบอก ไม่อยู่แล้ว
บ่อยู่บ่บ่อยู่ไม่อยู่เลยบ่เฮ้ยเดี๋ยวสิกบไปเยอะๆเลยตอนเนี้ย
ทำไมต้องเสกกบให้มันเยอะๆอะ
ผมจะทำมันกองทัพกบอะดิ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
กบมันดอนเนี่ยถ้าว่ากบมันโซมันชอบกินอะไรมันชอบโซโซกับตัวอะไรอะกบนี่
ซอมบี้ ซอมบี้น้ำ
ฮะ
ซอมบี้น้ำ
แล้วลองเสกซอมบี้ไว้ตายซอมบี้หนามไว้ใต้น้ำเลย
ว้าว
เดี๋ยวลองเสกซอมบี้หนามไว้ใต้น้ำเลยบางอยากเล่นดีกว่ากบมันเวลากบมันต่อสู้มันต่อสู้แบบไหน
ให้ Warden ไหม
ไม่เอาไม่เอาเลย
เอา Warden เลย
Warden ไม่สู้หรอกกับกบ
เดี๋ยวขอ
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมโกเลมมีรอยร้าวเหมือนในคอมเลยทุกคน ขนาดในคอมนี่ตัวร้าวแล้วนะ ในโทรศัพท์นี่เขามีอัปเดตใหม่ตัวร้าวยิ่งกว่าเดิมอีก เฮ้ยโกเลมจะตายแล้วน้องชาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยฟันมานี่
แต่ว่าอย่าเสียงดังนะเขาอาซานอยู่
หมา
ที่หน้าอกมันมีอะไรอยากเห็นเรืองแสงกระพริบกระพริบหัวใจมาเลย ต้องฆ่ามันให้ตายเลย เลือดเลือดเยอะตัวนี้เลือดเยอะ ตาย
โอ้ได้อันนี้มาด้วยอะไร
ซีเบงซีเบงเต่งตึงกันเลยทีเดียว
สร้างบ้านสร้างบ้าน
ไปหน้าต่างก่อนด้านน้องชายเล่นน้องชายเล่นเล่นเล่นพลางๆนะเดี๋ยวพี่ชายไปปิดหน้าต่างก่อน เอาอาสาเลยโอ้ยยุงก็กัด บ้านใครมียุงมากบ้านใครมียุงมากๆครับคอมเมนต์ทีนะ
เฮ้ย นี่รูปปาก ของอันนี้ดิว่า
เหมือนอะไรทุกคน ทุกคนคิดว่าเหมือนอะไร
มันเหมือนนี้มากเลยอ่ะ
เหมือนอะไร
เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ดีกว่า ไอ้มันเป็นหลังคาไปเลย ชึบชึบ นี่ไง กลายเป็นบ้านเบคอน
บ้านเบคอนเลยเหรอ
เดี๋ยวผมจะจุดไฟไว้ด้วย ข้างบนมา
บ้านนี้อยู่ทีมีแสบตูดอ่ะ
มา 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 ถ้าเราเอาไฟไปติดไปจุดใต้น้ำอ่ะมันจะเป็นยังไง เฮ้ยบังไฟหลองหน
โอ้ อะ
บังทะเลหน้าไฟหลองหน อ้าวเฮ้ย
น้ำแข็งไล่
เฮ้ยน้ำละน้ำแข็งไล่เลย ว่าดื้อ เพื่อน กับวางใครอ๋อ ไม่ใช่เดี๋ยว นี่คือไข่กบนะครับ
ไข่กบเนี่ย เวลาเราวางนะมันจะเป็นเหมือนกับเม็ดแมงลักนะ <laughs> เห็นแล้วหิวเลย แซ่บเวอร์
วาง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 ให้แบบค้างไว้เลย
เฮ้ยอย่าวางนั่นอย่าวางเยอะๆดิ
อะไรทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแมปค้างอะดิ
ก็ชอบแบบค้างอ่ะ มานี่ มา เท่านี้พอ โอ้โหแบบค้างอะไรเนี่ยเล่นยาก
โอ้ย <laughs> ตบไปตาย
เล่นยาก ผมออกดีกว่าไปเล่นแบบเออแล้วไม่เอาเล่นแบบนี้
โอเคต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ